วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของโปรแกรม Canva ในหัวข้อของหลักการการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆในโปรแกรมนี้ค่ะ เราก็จะมาดูที่ตัวโปรแกรมกันก่อนนะคะ โปรแกรมนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์เด่นๆก็คือเราสามารถทำงานโดยใช้เทมเพลตของโปรแกรมนี้ได้ เป็นเทมเพลตฟรีที่มีมากกว่า หกหมื่น แบบทีเดียว ก็คือเป็นโปรแกรมที่สะดวกสบายในการออกแบบชิ้นงาน เพื่อนำไปสร้างผลงานต่างๆเนี่ยสามารถทำได้อย่างง่ายดายมากเลยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยก็จะเจอกับงานนำเสนอโปสเตอร์ เอกสารคือตรงแถบทั้งหมดนี้นะคะ เป็นตัว งานที่เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราต้องการผลงานแบบไหน อ่า อย่างเช่น วันนี้เราทำเป็นโปสเตอร์ หรือว่าเป็นเอกสาร เอ สี่ อ่า ถัดมามีอะไรบ้าง มีทั้งใบปลิว มีแบบกราฟ มีทั้งนามบัตรก็มีนะคะ อ่า ถัดมาก็จะมีเป็น อ่า เมนูอาหาร เป็นจดหมาย ปกนิตยสารก็ยังมีค่ะ คือสามารถเลือกได้ตามความถนัด แล้วก็ความต้องการในการทำงานได้เลยค่ะ อ่า ดิฉันขอเลือกเป็นตัวโปสเตอร์เนาะ เพื่อความง่ายที่สุดในการทำงาน แล้วก็การสอนในวันนี้นะคะ อ่า ขออนุญาตเนาะ อ่า เข้ามาในหน้าโปรแกรมนะคะ เมื่อเรากดมาแล้วเนี่ย ก็จะเจอกับอย่างแรกก็คือในเรื่องของแม่แบบ ก็คือตัวเทมเพลตนั่นแหละค่ะ ที่ฉันเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะมีในเรื่องของเทมเพลตมากมายเลยค่ะ ซึ่งเทมเพลตในโปรแกรมนี้เนี่ยเป็นเทมเพลตที่ฟรีนะคะ สามารถใช้ได้เลย อ่า เราสามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการงานออกมาเป็นแบบไหน เป็น โปสเตอร์ขาวดำ โปสเตอร์ดนตรี อ่า เป็นคอนเสิร์ตก็มีภาพยนตร์เนาะ อ่า สามารถ เลือกได้ตามความต้องการเลยนี่ อ่า แบบนี้ ฟึบ นี่ สวยงามค่ะ เมื่อกดขึ้นมานะคะ เราสามารถดัดแปลงแล้วก็แก้ไขโปสเตอร์ได้เลย อ่า ต่อไปนี้เป็นแถบของเครื่องมือนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้กัน เครื่องมืออย่างแรกก็คือแม่แบบก็คือตัวเทมเพลตนั่นแหละค่ะ นี่เราสามารถเลือกกดเปลี่ยนได้เลยตามความชอบของเรา นี่เนาะ ต่อมาค่ะ หัวข้อของการอัปโหลดนะคะ หัวข้อนี้เนี่ยเราสามารถดึงรูปจากอินเทอร์เน็ต คือเราสามารถไป search รูป จาก Google อ่ะ สมมติว่าเราจะ search รูปวันนี้ เอาเป็นรูปของหัวข้อ อ่ะ เอาเป็นโลโก้ของมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็สามารถเซฟ บันทึก แล้วก็นำมาใส่ นี่ ได้แล้วค่ะ นี่แล้วก็สามารถอัปโหลดรูปได้จากอินเทอร์เน็ตนำมาใส่ในโปรแกรมใส่ในงานของเราได้เลยค่ะ นี่เห็นไหมนี่ แบบนี้เนาะ ตัวอย่างนะคะ ต่อมานะคะในเรื่องของหมวดหมู่ของภาพถ่ายค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาพถ่ายที่อยู่ทางอยู่ในทางโปรแกรมอยู่แล้ว ก็คือเป็นภาพถ่ายที่ฟรีค่ะ สามารถเลือกภาพถ่ายจากในโปรแกรมนี้ได้ทุกอย่างเลย นี่เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการภาพถ่ายในแบบไหน ใส่ในงานของเราอ่าลองเลือกดูได้เลยค่ะ นี่ สามารถเลือกนำมาใส่ในผลงานได้เลยค่ะ ตามความชอบของเราเลยเนาะอ่าขออนุญาตลบนะคะ ต่อมาเรื่องขององค์ประกอบค่ะ องค์ประกอบของเรานะคะ ก็คือเป็นการเลือกไอคอนแล้วก็อุปกรณ์ตกแต่งงานของเราต่างๆค่ะ สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าต้องการให้มีองค์ประกอบแบบไหนในงานของเรานะคะอ่าอย่างเช่นในเรื่องของเส้นและรูปร่างเนี่ย พวกนี้ก็คือเป็น เป็นเหมือนกับว่า รูปร่างอ่าเราสามารถนำมาทำเป็นกรอบข้อความก็ได้นะคะอ่าอย่างเช่นอ่าเลือกเป็นอันนี้ปึ๊บนำมาใส่เป็นกรอบ อ่า นี่เห็นไหม สามารถนำมาใส่เป็นกรอบข้อความแบบนี้ก็ได้ นี่เพื่อความสวยงามของงานเราเห็นไหม นี่ อันนี้คือมาจากเรื่องของรูปร่างนะคะ ต่อไปคือเรื่องของกรอบรูป กรอบรูปก็คือตรงตัวเลยค่ะ นำมาใส่รูป สามารถใส่ได้เลย นี่ อ่ะ สมมติคืออันนี้เนาะ แล้วกลับไปที่อัปโหลด แล้วก็นี่ อันนี้รูปคุณครูนะคะ งานที่แล้ว อ่ะ นำมาใส่ปุ๊บ นี่ นำมาใส่ได้เลย สะดวกสบายมากๆ ขออนุญาตลบนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นหมวดหมู่ของสติกเกอร์ แผนภูมิ อันนี้คือเราสามารถเลือกเล่นได้ตามความชอบเลยค่ะ ว่าจะมี มีไอคอนแบบไหนในงานของเรา อ่า นี่เลื่อนลงมาข้างล่างเนาะ อ่า นี่ เราสามารถนำมาใส่ได้เลย โอ้โห สวยมาก นี่ค่ะ มีหลากหลายรูปแบบมากเลยค่ะ ให้เราเลือก หรือจะสามารถ search หาก็ได้นะคะ นี่ search หาได้เลยว่าต้องการรูปแบบไหน ต้องการไอคอนแบบไหน ทุกอย่างในนี้ฟรีค่ะ ต่อมานะคะ ก็มาในเรื่องของหมวดหมู่ของข้อความ นี่ข้อความ อันนี้คือเป็นเรื่องของการใส่ข้อความค่ะ เราสามารถใส่เป็นข้อความของหัวเรื่อง ก็คือสามารถพิมพ์ พิมพ์ตัวอักษรลงไป แล้วก็สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้วย นี่ฟอนต์มากมายเลย เปลี่ยนสี เพิ่มความหนา ขีดเส้น หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ของการใส่เงา การทำแบบว่าเรืองแสง ทำเส้นโค้งก็มีนะคะ หรือว่าบางคนอยากจะใช้เป็นนี่ อักษรพิเศษของทางโปรแกรมค่ะ สวยงามมาก อ่า ขออนุญาตลบอันนี้ก่อนเนาะ นี่เห็นไหม อ่า เราก็สามารถลบแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำอื่นได้ด้วยค่ะ อ่า แบบนี้ เค เอ็ม ยู ที ที นี่เราสามารถเปลี่ยนได้เลย ขออนุญาตลบนะคะ อ่า ต่อไปในเรื่องของเสียง อ่า ถ้าสมมติบางคนเลือกเป็นในหมวดหมู่ของการทำงานนำเสนอหรือว่างาน PowerPoint อยากให้มีเออมีเสียงนิดนึงในงานของเรา ก็เราสามารถเลือกเสียงได้ค่ะ ว่าจะใส่เสียงในงานให้มันมีแบบว่าดนตรีนิดนึง อ่า อย่างเช่นอันนี้ อ่า อันนี้คือตัวอย่างเสียงง่ายๆเนาะ ฟรีเหมือนกันค่ะ อันนี้คือสบายมากๆในการทำงาน สามารถใส่เสียงในงานได้เลยค่ะ ปกติเลย อ่า ต่อไป วิดีโอ นี่ค่ะ วิดีโอเป็น เป็นฟีเจอร์ของทางโปรแกรมเหมือนกัน สามารถเลือกนำมาใส่ได้เลยค่ะ อันนี้คือแนะนำในงานนำเสนอเหมือนกันเนาะ พวกงาน PowerPoint อยากจะมีแบบว่า background เป็น อ่า มี background เป็นท้องฟ้าอะไรแบบนี้ ก็สามารถนำมาใส่ได้เช่นกันค่ะ อ่า นี่ ตำแหน่ง อ่า นี่เห็นไหม ก็สามารถนำมาใส่ได้เหมือนกันค่ะ สบายมาก ต่อไปพื้นหลัง ถ้าเราสมมติว่าเราไม่อยากได้พื้นหลังอันนี้ ส่วนสีเนี้ยที่ template ให้มา อุ๊ย เราเกิดไม่ชอบอยากได้สีอื่นทำยังไง ก็คือสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้เลยในเรื่องของหมวดหมู่พื้นหลัง อ่า อย่างเช่น สีเนี้ยไม่ชอบอยากได้สีชมพู ปุ๊บ อ่า เห็นไหม ก็สามารถเปลี่ยนเป็นพื้นหลังสีนี้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ ปุ๊บ อ่า สีนี้สวย ปุ๊บ โอเค อันนี้คือตัวอย่างของการเปลี่ยนพื้นหลังเนาะ อ่า ค่ะ อันนี้ก็คือจบแล้วนะคะสำหรับการแนะนำหลักการการใช้งานแล้วก็เครื่องมือต่างๆของโปรแกรม Canva ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ